ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะ เทาลัมโบนะครับ สวยมาก ก็มา setting นะครับ อัปเกรดระบบช่วงล่างใหม่นะครับ หน้า Ohlins หลัง Ohlins ไปเลยนะ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใส่แล้วรถก็จะสูงขึ้นนะครับ พามาดูชุด Cartridge ของ Ohlins นะครับ เป็น Cartridge ที่ สวยและก็ดีมากนะครับ ราคาแรงนิดนึงนะครับ หลักการแต่งรถของผมผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะ เอาให้สุดนะครับ เอาให้สุดสุดที่เราอยากได้นะครับ ถ้าไม่เอาให้สุดที่เราอยากได้ เราก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ แล้วเราก็จะ ต้องมาเสียเงินซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานนะครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับของ Xadv นะครับโชว่าเป็นผู้ผลิตให้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชุด Cartridge นะครับ เป็นของ Ohlins นะครับ ภายในเป็นของ Ohlins ทั้งหมดเลย ระบบวาล์วน้ำมันนะครับ สปริงนะครับ โช้คเนี่ยก็จะกลายเป็นโช้ค Ohlins ไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ จะสามารถที่จะปรับค่า preload ได้ compression ได้ rebound ได้นะครับ ก็เข้าร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะ สามารถที่จะ setting ให้มีประสิทธิภาพตามที่ Ohlins กำหนดไว้นะครับ ต้องเซตน้ำหนักเซตอะไรด้วย เลือกเบอร์สปริงด้วย เลือกเอ่อ น้ำมันให้ถูกต้องนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน สวยมากเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ ขั้นตอนนี้ผมจะต้องทำงานแล้ว แต่ว่าอดใจไม่ไหวที่เราจะต้องถ่ายนะฮะ เนี่ยสวยมากเลย อันนี้เป็นหัวปรับ preload นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ สามารถที่จะปรับค่า compression ได้นะครับ ก็ซ้ายขวาใส่ให้ถูกด้านด้วยนะครับ ใส่ผิดด้านก็ ก็ก็ขำอีกนะครับ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนจะล้อนะครับ เข้าร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เราจะติดตั้งให้อย่างถูกต้องตามที่ training มากับโรงงานนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งชุด cartridge เข้าไปนะฮะเราก็ทำการไข torque นะครับน็อตล็อกชุด cartridge นะอย่า over torque นะครับ cartridge แพงมากนะครับทำงานให้มันมีคุณภาพนะครับพรีเมียม นะครับเป็นไปตามกำหนดของผู้ผลิตนะครับ ครับก็ติดตั้งชุด cartridge เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ที่หัว cartridge ก็จะมีฟังก์ชันนะการปรับ preload แล้วก็การปรับ rebound compression นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ปรับให้ถูกต้องตามตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ ใส่แล้วเนี่ยโช้คคุณนี้กลายเป็นโช้ค Ohlins ไปเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อโช้ค Ohlins ทั้งต้นนะครับ คุณจะมีคุณจะต้องเตรียมงบไปประมาณประมาณแสนบาทนะครับ หรืออาจจะเกินด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นโช้คของฮาร์เลย์นี่เขาไปตามหากันนะครับ upside down Ohlins นี่ต้นหนึ่งนี่สามแสน ยอมเลยนะครับ เดี๋ยวนี้แต่งรถกันฮาร์เลย์นี่ไม่ใช่รถลุงแล้วนะครับฮาร์เลย์กลายเป็นรถวัยรุ่น วัยรุ่นแบบมีตังค์นะไปครับ เดี๋ยวเราปรับ preload แล้วก็ติดตั้งใส่รถกันนะครับ
ครับน็อตเซนเซอร์ เอ บี เอส นะฮะตัวนี้น็อตขนาดแปดมิลนะครับเราต้องใช้ประแจขนาดหนึ่งทับสี่นะครับเพื่อความละเอียดนะครับใช้แค่นี้พอนะครับถ้าไป over torque นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมนะก็ต้องใช้ประแจหนึ่งทับสี่เช่นกัน น็อตบังโคลนนะครับ ดุมล้อหน้านะครับ คาลิเปอร์เบรกนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุด cartridge นะครับ
Ohlins นะครับในรถ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนุ่มนวลนะครับรถจะสูงขึ้นนะครับ
ปฏิบัติการลับของตระกูล
เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งนะนี่ก็เป็นชุดฝา
ในพลตรีจักรสุพรรณโส
นะครับ ของ Ohlins นะครับก็
ครั้งแรกในปี สองสี่เจ็ดเจ็ด
โช้คก็สามารถที่จะปรับได้แบบ full adjust เลยนะครับ
ขณะที่หลวงพี่ ดู ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อันนี้ก็ปรับไว้ให้น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะครับ rebound compression นะครับ
และเป็นรัฐมนตรี ผลงานการกราบพระบาทบวรเดช
ปรับได้อ่าสิบห้า คลิกนะครับ
ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ด
ก็ปรับเอาตาม
หลังจากที่หลวงพี่ดู
ความชอบนะครับ
ไปมอบถ้วยรางวัลให้แก่ทีม
เดี๋ยวไปลองดูว่ามันนุ่มแค่ไหนนะฮะ
ฟุตบอล ที่สนามหลวง
ให้เจ้าของได้ทดสอบดู
เมื่อเสร็จ
รถที่ติดตั้งชุด cartridge ของ Ohlins เข้าไปนะฮะรถก็จะมีความสูงขึ้น นะครับหนึ่งนิ้วนะครับสูงชัดเจนนะครับ ก็ชอบก็ มาสั่งซื้อได้นะครับเบรกหน้าแรงๆอ่ะกำแล้วขยมเลยฮะ
แน่นผมว่าแน่นเลย แน่นกว่าเยอะเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ